และกฎข้อสุดท้ายถือว่าสำคัญมาก เลือก เลือกบ้าน บ้านเลขที่หรือฮวงจุ้ยหรือที่อยู่อาศัยอ่ะบ้านที่อยู่อาศัยฮะ ที่อยู่อาศัยนี่สำคัญมาก หรือฮวงจุ้ยเนี่ยที่
การเลือกบ้านการเลือกสถานที่นี่สำคัญมาก
ที่เราเราใช้กันอยู่อันเนี้ย การเลือกบ้านผิด มันนำไปสู่การมีคู่ผิด การมีลูกผิดกันเป็นขบวนเลยครับเป็นขบวนการ ซึ่งวันนี้เราอยากจะให้ทุกคนมาดูว่ากฎห้าข้อคุณทำถูกตรงไหนผิดตรงไหนนี่คือสำคัญมาก
คนมาดูว่า
การทำผิดกฎห้าข้อเนี่ยมันจะทำร้าย ทำร้ายกับทำร้ายเลยนะ การทำผิดกฎห้าข้อคุณสามารถทำร้ายเขาเรียกว่า สามารถทำร้าย คู่ครอง บางคนคู่ทะเลาะกันบ่อยๆก็เพราะเรื่องของการคุณไป ปฏิสัมพันธ์การเลือกการเลือกอย่างเช่นบางคนมีบ้านเลขที่ บางคนย้ายเข้าไปปั๊บมีแต่ปัญหาวุ่นวายบางคนย้ายไปปั๊บมีแต่รุ่งเรืองเป็นที่บ้านนี้ทำไมคนนี้อยู่ได้ทำไมคนนี้อยู่ไม่ได้ นี้เขาเรียกว่ากฎห้าข้อกฎการเปลี่ยนแปลงชีวิตคนนะครับ